Toyota Camry 2.0G รถปี 2017 ได้เป็นโฉม Minor Change ปีสุดท้าย รถจากป้ายแดงมาล้านกว่าสำหรับคันนี้ ราคาตั้งขายวันนี้อยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,700 บาทตลอดสัญญา ได้ภายในเป็นเบาะส้มเป็นโฉม Minor Change ปีสุดท้ายด้วยสำหรับคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถสไตล์ผู้บริหารอยู่ดูคลิปนี้ให้จบ สวัสดีค่ะพี่ๆพบกับน้ำฝนที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ที่เปิดมาแล้วมากกว่า 25 ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า 400 คัน วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆมาบุกกันที่สาขา 2 พามาชมเป็นตัว Toyota Camry 2.0G เป็นรถปี 2017 เป็นโฉม Minor Change ปีสุดท้ายด้วยสำหรับคันนี้ ภายในจะเป็นเบาะสีส้มค่ะพี่ๆค่ะมาในราคา 519,000 บาท รถจากป้ายแดงเกือบล้านสำหรับคันนี้ไมล์อยู่ที่ 114,000 โล เป็นรถปี 2017 ถ้าเทียบกับการใช้งานแล้วถือว่าใช้งานน้อยมากๆสำหรับ รถปี 2017 เพราะว่าไมล์แค่ 100,000 กับ 10,000 แล้วก็อีก 4,000 โลเท่านั้น มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะมาที่นี่มีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็มี 10 สถาบันการเงินรองรับสำหรับจัดไฟแนนซ์หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศ ใครที่สนใจทักมาหาน้ำฝนได้เลย หรือว่าจะติดต่อมาที่ 0825503316 ค่ะพี่ๆค่ะ มาค่ะเดี๋ยววันนี้น้ำฝนพามาชมรายละเอียดรอบคันรถเลยว่า ตัว Camry ตัวนี้ยังน่าสนใจอยู่ไหมสำหรับปี 2025 เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ไฟหน้ากันดีกว่า ไฟหน้าจะได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะพี่ๆค่ะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้เลย ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ตัวโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว สภาพยังใหม่ๆแบบนี้เลย ไม่มีไอน้ำค่ะพี่ๆค่ะ เป็นโปรเจคเตอร์นี่ มีไฟเลี้ยวในตัวที่สำคัญ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้นี่มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ถึง2จุดด้านหน้า กระจังหน้าได้เป็นแบบสีดำแบบนี้เลยให้ดูใกล้ๆนี่ มีตกแต่งด้วยลายโครเมียมแบบนี้เลย นี่ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้ ฝากระโปรงรถสันคม เนียนกริบเลยค่ะพี่ๆไม่มีแตกแน่นอนไม่มีบุบไม่มียิ้ม ให้ดูใกล้ๆแบบนี้ สภาพยังใหม่ๆเป็นรถปี 2017 นี่จุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอ้าแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะนี่ ตัวโป่งซุ้มล้อไม่มีบุบค่ะพี่ๆแก้มซ้ายแก้มขวาต่างๆอันนี้ให้ดูแบบอย่างนี้นี่เลย ล้อจะได้เป็นล้ออลลอยขอบ17สำหรับคันนี้ ยางได้เป็นยางมิชลินด้วยค่ะพี่ๆขา นี่ มาที่กระจกเป็นกระจกข้าง เป็นกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับแบบนี้เลย ที่สำคัญมีระบบเตือน พื้นที่แบบ พื้นที่อับเขาเรียกว่ายังไงแบบมีรถมาข้างๆแล้วเราไม่เห็น มันจะแจ้งเตือนเป็นไฟสีส้มข้างในนี่ที่จับจะเป็นแบบโครเมียมค่ะพี่ๆขานี่ นี่ หลังคารถ ไม่มีบุบไม่มียิ้มค่ะพี่ๆ สภาพตัวสันเหลี่ยมคมต่างตัวสันเขาเรียกว่าสันขอบ ข้างรถ ไม่มีบุบแน่นอนเรียงกันสวยแบบนี้เลยสภาพแบบนี้เลยตัวโป่งซุ้มล้อด้านหลัง ตัวล้อต่างๆสภาพยังใหม่ๆไม่มีบุบแน่นอนนี่ให้ดูกันแบบอย่างนี้เลยจุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอาค่ะแนบชิดสนิทกันเหมือนเดิม ข้างหลังให้เป็นเซ็นเซอร์กะระยะถึง4จุดนี่ สภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลย ไฟท้ายได้เป็นแบบ LED ตัวคิ้วได้เป็นแบบโครเมียมสำหรับคันนี้ 2.0G ค่ะพี่ๆค่ะนี่ตัวโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอนทั้งไฟหน้าไฟท้ายได้ไปแบบนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิด นี่ ตัว Camry นะคะพี่ๆค่ะเขาพูดถ้าตัว Camry เนี่ย ถ้าเป็นด้านหลังนะคะสามารถจุของได้แบบเยอะมากๆถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางสามารถได้ 3-4 ใบเลย ถ้าสำหรับเป็นรุ่น Camry จะวางของได้ค่อนข้างเยอะนี่สภาพแบบอย่างนี้เลย นี่ตัว น็อตต่างๆ นี่สภาพน็อตต่างๆค่ะพี่ๆขาไม่มีหายไม่มีเคลื่อนย้ายแน่นอน สีไม่มีกับสีไม่มีกอไม้รับประกันโครงสร้างค่ะพี่ๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนอันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางค่ะพี่ๆขามีเช็คระยะตลอด มีเข้าศูนย์ตลอด นี่ เดี๋ยวเราไปชมกันภายในกันดีกว่าภายในจะได้เป็นเบาะสีส้ม นี่ แผงข้างประตูจะตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้เลย มีเปิด ปิดกุญแจเขาเรียกว่าอะไร Memory Seat เขาเรียกว่าแบบ จำตำแหน่งที่นั่งตัวเอง มีที่จับแบบโครเมียมแบบนี้เลย มีไฟส่องแบบนี้ให้ เปิดปิดกระจกนี่ค่ะ มีกันหนีบ มีเซ็นทรัลล็อกต่างๆ ให้แบบนี้เลย ที่วางแก้วน้ำลำโพงนี่ เบาะคู่หน้าได้เป็นเบาะสีส้มสวยๆแบบนี้เป็นพับ เป็นไฟฟ้าพับปรับไฟฟ้า ให้สวยๆแบบนี้เลย ส่วน นี่มีระบบต่างๆค่ะพี่ๆคะออปชันค่อนข้างจัดเต็มสำหรับคันนี้ มีเปิดปิดกุญแจเปิดปิดกระจกด้านข้างตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็ได้ left ซ้าย right ขวา นี่ มีการเขาเรียกว่า BSM ระบบเตือนต่างๆ นี่พวงมาลัยได้เป็น multifunction นี่ ตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้เลย คอนโซลด้านหน้าจะตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้ สภาพแบบสวยๆ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในดีกว่าค่ะพี่ๆค่ะ นี่เบาะคนข้างๆสามารถพับปรับได้แบบนี้ค่ะพี่ๆ นี่ เอียงได้แบบนี้เลย อันนี้ที่พักแขนสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ ตรงนี้จะตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้เลย อันนี้สามารถวางของได้หรือว่าปิดได้อย่างนี้ นี่ค่ะ นี่ อันนี้มีปุ่ม อันนี้มีที่ชาร์จต่างๆ ให้แบบนี้เลย คอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยลายไม้สวยๆ มีช่องใส่เอกสารให้แบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆชมกันดีกว่า อันนี้ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้ ถึงจะเป็นรถปี 2017 แต่ก็ยังน่าใช้อยู่นะคะถ้าพี่สำหรับตัว Camry 2.0G เป็นรถปี 2017 เป็นโฉม Minor Change ปีสุดท้ายด้วยคันนี้ แอร์จะเป็นแอร์กดแบบนี้ นี่ อันนี้จะได้เป็นแบบ ฟังวิทยุแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นปี 2017 นี่เกียร์จะเป็น แบบนี้เลยมีสปอร์ตมาให้ด้วย ตบข้างอย่างนี้ตบเข้าอย่างนี้หรือว่าจะขับแบบธรรมดาก็ได้นี่ค่ะ นี่ให้แบบนี้เลย นี่ไมล์114,000 โลเท่านั้นสำหรับรถปี 2017 พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้เป็นแบบนี้เลย cruise control ต่างๆให้แบบนี้ กระจกนี่มีที่ใส่แว่นตา เปิดปิดไฟแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้มี กระจกแต่งหน้ามีไฟให้ครบทั้งสองด้านเลย นี่ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลย คันนี้มีแอร์แบ็กให้ประมาณ น่าจะ7ตำแหน่งนะคะพี่ๆค่ะ ประวัติศูนย์แน่นอนสำหรับคันนี้นี่ มีเช็คระยะมีเข้าศูนย์ตลอดสำหรับคันนี้ ฝั่งข้างคนขับก็จะมี ตกแต่งด้วยลายไม้ที่จะเป็นโครเมียมถ้ามองจากด้านหลังสภาพแบบนี้เลยภายในกว้าง หรูหราเป็นรถสไตล์ผู้บริหาร เดี๋ยวเราไปชมกันด้านหลังบ้างดีกว่า นี่อันนี้ ตัวน็อตเชื่อมต่อต่างๆค่ะพี่ๆค่ะ นี่สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยตัวน็อตไม่มีเคลื่อนไม่มีหายแน่นอน อันนี้ สวยค่ะพี่ๆสภาพ น่าใช้อ่ะ นี่ถ้ามองอันนี้ด้านหลัง ตกแต่งด้วยลายไม้ มีม่านให้สองฝั่งซ้ายขวาให้แบบนี้เลย มีโลโก้ Camry ให้ตรงนี้นี่จุดเชื่อมต่อต่างๆ อันนี้ถ้ามองในจอมันจะเหมือนออกเหลืองๆแต่ถ้าสภาพจริงๆมันจะเป็นสีส้มนะคะพี่ๆกล้องมันจะออกค่อนข้างจะเหลืองแต่ว่าถ้าเป็นจริงๆมันจะออกสีส้มมีแอร์ด้านหลังให้ครบมีช่องใส่เอกสารให้สองด้านค่ะพี่ๆคะ นี่มีม่านให้สองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวามีไฟให้ด้านนี้สอง อันนี้ถ้ามองจากด้านหลังสภาพแบบนี้เลยค่ะพี่ๆน่าใช้กว้าง สวยๆแบบนี้เลยสำหรับใครที่สนใจข้างนอกภายนอกสีบรอนซ์เงินภายในสีส้มนี่ จุดเชื่อมต่อของตัวรถน็อตไม่มีหายไม่มีอ้าแน่นอน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะพี่ๆห้องเครื่องยนต์ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าคันนี้สำหรับคันนี้ คันนี้จะอยู่ที่167แรงม้านะคะพี่ๆค่ะเป็น 1,998 ซีซีสำหรับตัวนี้ สภาพยังใหม่ๆแบบนี้เลย ตัวฝากระโปรงตัวเปิดจะเป็นแบบสปริงให้แบบนี้มีแผ่นกันความร้อนมาให้ครบ นี่ ตัวน็อตต่างๆสภาพน็อต ห้องเครื่องยังถือว่ายังสะอาดแล้วก็ยังน่าใช้อยู่นะคะพี่ๆนี่ตัวแบตเตอรี่ ตัวน็อตต่างๆยังสภาพยังใหม่ๆยังน่าใช้อยู่เลยสำหรับตัว ปี 17 เป็นโฉม Minor Change ปีสุดท้ายด้วยคันนี้ รีบจองค่ะรีบมาจับจองกันค่ะพี่ๆค่ะ นี่ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนที่สำคัญมีตรวจสภาพรถให้ถึง 215 จุดจากบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมันค่าตรวจนะคะพี่ๆค่ะจะอยู่ที่ 1,699 บาทแต่พี่ๆไม่ต้องจ่ายเลยเพราะว่าบริษัทออกให้ตรวจให้ฟรี มาที่นี่ครบจบแน่นอนมีรถให้เลือกชมมากกว่า 400 คันสำหรับใครที่สนใจตัว Toyota Camry 2.0G รถปี 2017 เป็นโฉม Minor Change ปีสุดท้ายมาในราคา 519,000 บาทฟรีดาวน์สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,700 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้ไมล์อยู่ที่ 114,000 กิโลเป็นสีบรอนซ์เงินภายในเบาะสีส้มใครที่สนใจนะคะพี่ๆสามารถทักมาหาน้ำฝนหรือว่าติดต่อมาที่ 0825503316 สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆสำหรับวันนี้น้ำฝนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ